ไอ้ซอย10นะทางนู้นนะมันเข้าไม่ได้เราถอยลำบากเข้าไปลึก
ไอ้ฝั่งนู้นไปหมดแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวซอยกลาง
ไป
แบงเมื่อกี้สองซอยนี่นะครับพอถึงเลยลงตรงหน้าน้ำลงน้ำต้นเนี่ย นี่ทางนี้ไปดิทางบ้าน
แทงหลังให้แล้ว
ลงที่เวงใต้ด้วย
ดีครับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะสมุทรปราการนะคะ โดยการนำของนายก นันทิดาแก้วบัวสายนะคะแล้วก็ประธานหอการค้านะคะคุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมนะคะ ที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะคะมาทำการพ่นยาฆ่าเชื้อหรือแอลกอฮอล์นะคะให้กับชุมชนวัดพุทธภาวนารามของเรานะคะเพื่อหยุดยั้งหรือระงับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในชุมชนหมู่ 3 ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณมากค่ะ